สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับ เข้าใหม่มาแนะนำนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะนะครับ Ford EcoSport หนึ่งจุดห้า Trend นะครับ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คันนี้ก็สภาพอย่างที่เห็นกันนะฮะ เดี๋ยวพาดูนะครับ บริเวณรอบคันเลยนะครับ ของรถคันนี้นะครับผมก็ดูไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับโคมไฟยังใสอยู่นะครับ สวยงามนะครับ ยังใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ มีไฟ daylight นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ผมกระจังหน้านะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สลับกับสีดำนะครับ ผมกระจังหน้าก็ดูสวยงามอยู่นะครับ กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับ ผมมือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ผมตัวล้อแม็กนะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูล้อแม็กกันชัดๆนะครับ ล้อแม็กของเดิมจากโรงงานมานะฮะตัวด้านหลังนะครับ ก็มียางอะไหล่นะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับโคมไฟทั้งสองข้างด้านหลังนะครับ ก็ดูสายสวยงามนะครับ มีโลโก้ติดมาให้ครบๆเลยนะครับ ผมก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้ก็จะตัดกับเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูตัวล้อแม็กนะครับ สภาพดีมากนะครับ ตัวล้อแม็กของเดิมจากโรงงานมาเลยนะฮะสภาพดีนะครับ ยังสวยอยู่ใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ ผมคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับด้านในนะครับ เปิดมานะครับมืดไปนิดนึงนะครับนี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สวยสะอาดนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันก่อนเลยนะครับ วิทยุหน้าจอของเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ ผม เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสภาพสวยนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยนี่ควบคุมเครื่องเสียงได้นะฮะคันนี้ ตัวพวงมาลัยยังสวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับอ่าเป็น two-tone นะครับ สีดำกับสีเทานะครับ สลับกันนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ โครงสร้างนะครับ นี่ประตูไม่มีถอดมานะฮะสภาพสวยจริงๆนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับอ่าเบาะเนี่ย ตัวเบาะนะครับ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับ ตัวเบาะเนี่ยอ่าเป็นเบาะผ้าแต่ยังแข็งๆอยู่ใช้งานกันอีกยาวนะครับคันนี้ สภาพสวยมากนะฮะคันนี้มีให้ครบๆนะฮะรองรับ อี แปดห้า นะครับ ด้านหลังนะครับนี่เปิดมาเก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะรถคันนี้นะครับ กับราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่านะครับ ราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงนะฮะกับรถสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับรีบเข้ามาดูนะครับ หรือโอนจองเอาไว้ได้เลยนะฮะของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ เป็นบริษัทในเครือของ Millennium Auto Group นะครับ หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ซื้อขายรถยนต์แลกเปลี่ยนนะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Ford นะครับ EcoSport คันนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ